ครับผมเซนเตอร์เบสนะครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆประจำวันนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากกดหัวใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับในเกมคู่นี้นะครับขอพาไปดูของทางด้าน Nottingham Forest จะเปิดบ้านพบกับทางด้าน Manchester United ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับทางด้าน Nottingham Forest นะครับในเกมล่าสุดเนี่ยไปเจอกับทางด้านไบรตันมาในศึก FA ครับนะครับเป็นฝ่ายทางด้าน Nottingham Forest เอาชนะจุดโทษไปได้นะครับในเกมวันนี้นะครับจากข่าวที่ออกมาแรงมากเนี่ยเป็นทางด้าน Nottingham Forest จะขาดทางด้านคริสวูดกับทางด้านมอร์แกนกิบไว้ที่มีอาการบาดเจ็บมาจากศึก FA ครับที่ลงแข่งขันไป 120 นาทีนะครับส่วนผู้เล่นชุดหลักๆในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านฮัสสันโอดอยกับทางด้านโจต้าซินวานักเตะผู้เล่นตัวสำรองเนี่ยที่ทำผลงานได้ดีมากเวลาได้รับโอกาสลงสนามนะครับส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในวันนี้เนี่ยเขาได้พักมา 2 สัปดาห์เต็มๆนะครับลาสมุดฮอยลุนนะครับก่อนเบรกทีมชาติเนี่ยทำประตูได้ด้วยนะครับแล้วก็ไปแข่งขันกับทางด้านโปรตุเกสที่ในทีมชาติเดนมาร์กเนี่ยเอาชนะโปรตุเกสไปได้ 1-0 เนี่ยได้ประตูจากทางด้านลาสมุดฮอยลุนด้วยนะครับส่วนผู้เล่นชุดหลักวันนี้เนี่ยก็ได้ข่าวการกลับมาของทางด้าน เฮลี่แม็กไกวนะครับกับทางด้านลุคชอวันนี้พร้อมลงสนามช่วยทีมนะครับส่วนกองกลางหลักๆวันนี้นะครับเป็นทางด้านบูโน่เฟอร์นันเดสจับคู่กับทางด้านอูกาเต้บอกได้เลยว่าอูกาเต้เนี่ยเวลาร่างกายฟิตพร้อมลงสนามช่วยทีม 100% เนี่ยเขามักจะทำได้ดีมากนะครับควบคุมจังหวะเกมแดนกลางอะไรได้หมดจดเลยทีเดียวนะครับในมุมมองเกมคู่นี้นะครับผมขอเชียร์เป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่จะดูดีกว่าทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับด้วยเรื่องเกรดนักเตะหรือว่าการพักผ่อนไม่มีความเหนื่อยล้ามานะครับวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไว้ใจได้สามารถไปเชียร์ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกับผมเซนเตอร์เบสแล้วพบกันทุกวันเวลา 15 นาฬิกาครับ